รถตู้เย็นติดลบกับ MPC Cool นะคะ คันนี้เป็นแบรนด์หลักระดับประเทศที่รักษาใครที่มองหารถใช้งานตู้เย็นนะคะ น้องนี้จัดมาให้แล้วกับ ISUZU 1.9B ปี 2021 คันนี้บอกเลยว่าเทียบเท่าป้ายแดง สั่งการนะคะนี่รักจากจอกลางด้านในสะดวกสบายมากๆ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะที่รักภายในสวยใสมากๆ คันนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการใช้งาน และที่สำคัญตู้นะคะ ที่รักไปตัดใหม่บอกเลยว่าแสนกว่าแน่นอนนะคะภายในสวยๆแบบนี้เลยนี่เลยนะคะบุสเตนเลสหนาอย่างดีกันสนิมอย่างดีนะคะ เหมือนที่แจ้งไปว่าด้านในนะคะ เป็นคอมเพรสเซอร์เซนเดนนะคะ น้ำยาแอร์ตัวใหม่ R404A ที่รักติดลบ 20 องศาใครที่มองหารถตู้เย็นนะคะ จัดไปได้เลยกับค่าตัวน้องอยู่ที่ 449,000 บาท เลทผ่อนเบาๆ สบายๆ 8 ใบเทาตลอดอายุสัญญา อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ 77 จังหวัด ใครสนใจรถตู้เย็น MPC Cool แบรนด์หลักคลิกลิงก์ได้เลย